เอาครับพี่น้องครับปัญหาเกิดขึ้นอีกแล้วครับผมเนี่ยสำหรับเข่าของพี่น้องป้องไปเนาะ นี่กำลังสิออกห่วงเลยทีเดียวครับผมบางพื้นที่ก็ออกสุดๆเลยครับนี่งามคักปานยังเนาะแต่ว่าบางพื้นที่นี่โอ้ยบ่ทันออกอยู่ครับพี่น้องครับ หรือว่าบางพื้นที่ออกกับปิดกับปล่อย แต่ว่าบางส่วนนี่บ่ทันออกอยู่นะครับนี่เนาะ สำหรับปัญหาที่เกิดขึ้นนี่เสียจังไดเนาะนะครับสำหรับวันนี้นะครับมีคำตอบครับผม สวัสดีครับเฮียครับผม
สวัสดีครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
นี่ครับปัญหาที่ผมพูดไปครับเฮียครับผม
ครับ
สำหรับข้าวช่วงนี้นะครับกำลังออกหมากออกรวงนะครับ สัปดาห์ก่อนที่ผ่านมาเจอหนาวครับเฮีย
ครับผม
เป็นอย่างที่เห็นนะครับเฮียครับผมปรากฏการณ์นี้คือยังไงแล้วก็มีวิธีการแก้ไขไหมครับเฮียครับผม
ครับก็สวัสดีครับชาวแฮปปี้การเกษตรชาแนลทุกท่าน
ครับผม
นะครับก็วันนี้ทางอาจารย์พามาดูปัญหาที่เกษตรกรสอบถามเข้ามานะครับว่าทำไมข้าวในอย่างแปลงนี้เนี่ยเราก็ลงมาดูว่า
ครับ ครับ
ตรงข้างหลังอาจารย์ตรงนั้นนะครับ
ครับผมนี่ครับพี่น้อง
ออกรวงอยู่ครับ แต่มาตรงนี้มีออกรวงมีไม่ออกรวง ออกรวงกระปิดกระปอยออกรวงไม่สุดนะยังคาอยู่ในท้องอยู่เลย
ครับ ครับซึ่งหลายๆแปลงทั่วไทยเลยตอนนี้นี่มีลักษณะแบบนี้ครับเฮีย
นะครับ ครับ ครับผม
ครับผมเกษตรกรมีความกังวลใจอย่างมากนะครับว่า
ครับ
จะทำยังไงดีนะครับผมครับ
ครับผม ครับก็อย่างอาการของแปลงนี้เลยนะครับอาจารย์แปลงนี้เลยนะครับ
ครับครับ
เกิดจากเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนี่กระทบอากาศเย็นอากาศหนาวนะครับอีกแล้วนะครับอากาศหนาวอากาศเย็นกระทบอีกแล้วนะ
ครับ มีผลกับข้าวทุกระยะเลย
ทุกระยะเลยอย่างข้าวเล็กๆมาบางทีก็ออกมาต้นตรงกาบมันโตขนาดนี้แต่ตรงปลายใบนิดเดียว
ครับ ครับ ครับผม
ก็คือมันกระทบกับอากาศเย็นมันก็จะชะงักการเจริญเติบโตหยุดเลย
ครับผม
นะครับฉะนั้นข้าวตั้งท้อง
ครับ
ข้าวนี้ผมคาดว่าแปลงเนี่ยตอนที่กระทบหนาวนี่กำลังตั้งท้องอยู่
อ๋อครับ
นะกำลังตั้งท้องออกรวงมาบางจุดที่สมบูรณ์เต็มที่ก็ออกได้ดีอยู่พอสมควร
ครับผม
แต่บางจุดที่ไม่สมบูรณ์ก็ออกไม่ดี
ครับ
นะครับอย่างแปลงนี้เลยเนี่ยตรงนี้ยังไม่ขยับเลย
ครับผม
ครับมาตรงนี้เริ่มทยอยออกหลังอาจารย์ออกเยอะ
แต่มานเล็กๆแล้วครับเฮีย
ครับมีมาเล็ก
บางส่วนบางมานใหญ่แล้วบางส่วน
ครับ เนี่ยมาตรงนี้ยังคา
แต่บางส่วนก็ออกแล้ว
ออกแล้วยังคาอยู่ในท้องเลยก็มีใช่ครับ
ยังคาอยู่ นี่
นี่คือสภาพอากาศที่มันเย็นมีผลกระทบกับข้าวทุกระยะเลยในแปลงนี้ก็คือข้าวตั้งท้อง
ครับ
ทำให้ข้าวเนี่ยออกรวงไม่พร้อมกันพอออกรวงไม่พร้อมกันออกรวงไม่สุดนี่เกิดอะไรขึ้นการบริหารจัดการไม่ดีอาจารย์แปลงนู้นอีกหน่อยก้มแล้ว
โอ้ครับ
อันนี้เพิ่งออกรวงมา
ครับผม
แล้วจะเกี่ยวกันยังไงครับคนเนี้ย
ครับ
ถ้าจะรอไอ้ชุดหลังมาที่ให้มันแก่ไอ้ชุดนั้นก็แห้งเลย
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นนี่การออกข้าวออกรวงไม่พร้อมกันนี่ประสบปัญหาเรื่องตรงนี้เยอะ
ซึ่งอันที่จริงแล้วแปลงเดียวกันน่าจะพร้อมกันทุกอย่างเลย
ครับน่าจะถ้าพร้อมกันนี่จะดีมากเลยอันนี้เราจะทำยังไงให้มันพร้อมกันได้ดีที่สุดมากที่สุดเท่าที่มากได้
ครับ ครับผม
เพราะฉะนั้นต้องมีการเตรียมตัวตั้งแต่รับใส่ปุ๋ยรับท้องแล้วก็ฉีดชุดบำรุงนะตั้งแต่มานเล็กแล้วก็มานใหญ่นะเพราะฉะนั้นเวลากระทบอากาศหนาวยังไงมันก็จะออก
ครับ
นะออกพร้อมๆกัน
ครับ
ถึงอาจจะยืดไปหน่อยแต่ยังไงก็ออกไล่เลี่ยกันเลยพร้อมกันเลย
ครับผมครับ
ทำให้เวลาเราเกี่ยวข้าวไปขายนี่ทางโรงสีหรือตามลานข้าวจะได้ไม่ติว่าเอาตรงนี้ไอ้นี้เม็ดเขียวติดเยอะ
เออใช่
พอเม็ดเขียวติดเยอะมาโดนกดราคาอีก
ครับผม
ครับเพราะฉะนั้นการทำให้ข้าวออกรวงพร้อมกันเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญมาก
ซึ่งเป็นเรื่องของการบริหารจัดการนะครับของพี่น้องเกษตรกรเนาะ
ครับผม ใช่ครับ
ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพันธุ์ข้าวเรื่องปุ๋ยเรื่องน้ำ
ครับผม
รวมไปถึงเรื่องของการบริหารจัดการเรื่องของนี่ช่วงเอาหมากเอาผลครับเฮีย
ครับผม
ถ้าประคบประหงมดีแล้วเนี่ยตั้งแต่ต้นนี่พอมาเจอแบบนี้ก็ไปไม่เป็นเหมือนกันเกษตรกรนะครับ
ครับผม
เราจะมีวิธีการในการแก้ไขปัญหาไหมเฮียว่าเราจะทำยังไงนี่
ครับผมก็ถ้าสำหรับการแก้ปัญหานี่ก็ได้ผลในระดับที่พอสมควรเลยแต่ถ้าจะดีนี่ถ้าเราดูแลตั้งแต่ตอนแรกเลยใส่ปุ๋ยตามระยะ
ครับ อืม อืม
ฉีดแตกกอตามระยะแล้วก็ตอนระยะ ตั้งท้องนี่สำคัญมากเลย
ครับ
ก็คือหลังจากหว่านปุ๋ยรับท้องเสร็จนี่การบำรุงนี่สำคัญมากเหมือนคนท้องนะครับอาจารย์
ครับผม
นะถ้าบำรุงดีๆอุดมสมบูรณ์อาหารพร้อม
ครับ ครับ
ออกกำลังกายอย่างที่หมอแนะนำมานี่
ครับ
เวลาคลอดลูกออกมาก็จะง่าย
อันนี้สอบ
นะเด็กก็จะสมบูรณ์ข้าวก็เหมือนกัน
ครับอันนี้สอบถามจากพี่น้องเกษตรกรนี่ไม่ได้บำรุงอะไรนะมีแต่หว่านปุ๋ยเฉย
ครับผม
ก็เลยไม่ได้บำรุงอะไรต่างๆนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยช่วงหนาวที่ผ่านมาเนี่ย
ปล่อยเลย ครับ
ไปไม่เป็นเลย
ครับผม
โอเคครับ
ครับนี่ก็ผลที่เห็นอย่างที่เห็นนี่แหละครับ
ครับผม
หลังอาจารย์ออกดีมาตรงนี้เพิ่งตั้งท้อง
ครับ
ทยอยออกกระปิดกระปอยครับ
ครับครับ
ครับเดี๋ยวก็จะมียาที่ชุดบำรุงในชุดนี้ในระยะนี้
เอารายละเอียดต่างๆนะครับเราไปบนบกกันเลยครับเฮียตอนนี้เราอยู่ในน้ำครับเฮียครับผมครับครับผม
ได้เลยครับอาจารย์ได้เลยครับ ครับผมได้เลยครับ ครับ
นี่ครับพี่น้องครับเห็นบ่เนี่ยโอ้ยซุ่มหนึ่งก็ออกดีปันยังครับผมอีกซุ่มหนึ่งบ่ทันออกครับนี่ อีกซุ่มหนึ่งมานิดมาหน่อยครับผมนี่ โอ้ยเสียจังไดนอนี่ครับเนาะเอามาพบกับเฮียอุดกันเลยครับผม เอามาพบกับเฮียเลยครับผมเอาเฮียครับสำหรับช่วงนี้ครับผมแก้ปัญหาอย่างไรกันบ้างครับ
ครับผมก็ชุดนี้เลยนะครับก็สำหรับข้าวที่ กระทบหนาว
ครับ
นะอยู่ในระยะตั้งท้องนะครับระยะนี้ก็คือระยะตั้งท้องครับอาจารย์ก็จะแนะนำชุดนี้เลยซิโก้เคสตรองโกร
ครับ สำหรับปัญหาตัวนี้ก็คือมันออกรวงไม่สุด
ออกรวงไม่สุดแล้วออกรวงไม่พร้อมกัน
ไม่พร้อมกันโอ
ใช่ครับ
้
ก็คือมาแก้ปัญหาในระยะนี้เลย
สำหรับปัญหานี้เนาะ อ้าวครับผม
ครับก็จะแนะนำให้ใช้ชุดซิโก้เคสตรองโกร
ซิโก้เคสตองโกครับพี่น้องครับนี่เป็นกระเป๋าแบบนี้เนาะครับเฮีย
ครับผมครับ ครับ
ซึ่งประกอบไปด้วยตัวยาตัวไหนครับ
ตัวแรกเลยก็จะเป็นตัวซิโก้เคนะตัวนี้เลยนะครับตัวซิโก้เค
ครับนี่ครับ เอาออกเลยเฮียออกเลยโอเค
เอาออกเลยนะครับอาจารย์เนาะให้พ่อแม่พี่น้องได้ดูกันเลย
อ้าวครับนี่
นี่ครับคือตัวซิโก้เคตัวนี้กระตุ้นของการออกดอกเตรียมตัวที่จะออกดอกทำให้ออกดอก เพื่อการออกดอกได้สุดเลยก็คือตัวนี้เลย
ครับ
นะครับซิโก้เค
ซิโกเคครับต่อไปครับเฮียครับ
ครับผม จะเป็นตัวสตรองโกร
สตองโกครับ
ครับสตรองโกรนี่เป็นปุ๋ยน้ำสูตร 4 24 26 นะครับตัวนี้นี่เหมาะสำหรับในระยะนี้มากเลยนะครับเพราะว่าตัว
ครับ
4เนี่ยคือเราไม่เร่งใบแล้วในระยะข้าวตั้งท้อง
ครับตัวเลขเลยน้อย
ครับ ตัวเลยไม่ต้องใส่เยอะ
ครับ
ส่วนตัวที่2คือ24คือตัวฟอสฟอรัสนะครับคือช่วยกระตุ้นเตรียมตัวเพื่อการออกดอกนะเกสรตัวผู้ตัวเมียสมบูรณ์แข็งแรง
ครับ
นะครับทำให้เกิดการผสมติดได้ดีขึ้นส่วนตัว26โทท้ายนี่เป็นตัวโพแทสเซียมเป็นตัวสะสมแป้งนะเพื่อการสะสมแป้งบำรุงให้อุดมสมบูรณ์นะเพื่อให้ท้องออกมาในใหญ่แล้วก็รวงออกมาก็จะใหญ่ตาม
ครับ ระยะนี้พอดีเลย
ระยะนี้ของเขาเลยนะครับ
ครับผมครับครับต่อไปครับ
ครับ ครับผมตัวต่อไปก็คือตัวสตรองซิงค์
ครับ
นะครับสินค้าที่เปิดตัวใหม่แล้วก็มีคนเข้ามาเยี่ยมชมแล้วก็สั่งซื้อเยอะมากเลย
ครับ
ก็คือตัวสตรองซิงค์ตัวนี้นะครับที่มาแก้ปัญหาเรื่อง ข้าวพบกับอากาศเย็นหรืออากาศหนาว
ครับ
นะตัวสตรองซิงค์นี่จะมาแก้ปัญหาตรงนี้ได้เลยซึ่งสตรองซิงค์อยู่ในรูปของนาโนเทคโนโลยีนะขวดแค่นี้แนะนำให้ใช้ได้ถึง 10 ถึง 12 ถึง 15 ไร่ นะครับสตรองซิงค์นะยันใช้นิดเดียว
ครับผมขวดเล็กๆขวดเดียวนี่
ขวดเล็กๆขวดเดียวนะครับค้รับ
โอ ครับผมต่อไปครับผม
ครับ ตัวต่อไปตัวนี้เลยนะครับ อูเมสตีมนะครับอูเมสตีมนี่เป็นตัวกระตุ้นการสร้าง
ครับ
growth hormone หรือว่าเรียกว่าฮอร์โมนตั้งต้นทุกชนิด
ครับ
ในนาข้าวนะครับมีความจำเป็นมากทำให้ฮอร์โมนทุกตัวนี่ balance กันนะข้าวเจริญเติบโตได้อย่างปกติและสมบูรณ์นะครับ
ครับผมอูเมสตรีมเนาะและก็สุดท้ายครับ
ตัวอูเมสตีม สุดท้ายพระเอกตลอดกาลอาวอนกาดนะครับนะเป็นตัวปรับสภาพน้ำแก้น้ำกระด้างนะน้ำที่เอามาใช้ในการผสมยานี่เหมาะต่อการฉีดพ่นยาทำให้ประสิทธิภาพในยาดีขึ้น
ครับ
แล้วก็ข้อต่อไปก็คือทำให้เนื้อยาแต่ละชนิดนี่เข้าเนื้อกันได้ดีนะครับไม่แยกชั้นนะครับแล้วก็เป็นนวัตกรรมนำเข้าจากเยอรมันเลยนะครับเอามาใช้กับโดรนเพื่อการเกษตรได้แล้วก็ถังสะพายหลังแล้วก็เครื่องพ่นฉีดยาได้แล้วสุดท้ายเลยนะครับเป็นตัวแพร่กระจายใบเข้าไปในใบข้าวได้อย่างรวดเร็วในระดับวินาทีเลยเพราะฉะนั้น
ครับ
อาวอนกาดถ้าใช้อาวอนกาดแล้วไม่ต้องใช้สารแพร่กระจายใบหรือยาจับใบตัวอื่นแล้วนะตัวนี้มีคุณสมบัติ4อย่างในขวดเดียวอาวอนกาดครับผม
อวันกาดครับผมสำหรับชุดนี้มีชื่อชุดว่า
ครับ ซิโก้เคสตรองโกรครับผม
ครับแก้ปัญหาของเราวันนี้คืออะไรนะครับเฮีย
ครับก็ในระยะข้าวตั้งท้องตัวนี้เอามาใช้ในช่วงข้าวระยะตั้งท้องตั้งแต่ท้องเล็กยันท้องใหญ่หรือที่เรียกว่ามารเล็กมารใหญ่
ครับ ครับ รวมถึงปัญหาในลักษณะแบบนี้คือปัญหาอะไรครับเฮีย
ก็คือข้าวออกรวงไม่พร้อมกัน
ครับ
ครับแล้วก็ออกรวงไม่สุดครับ
ครับผมเอาสำหรับท่านไหนนะครับที่มีความสนใจอยากได้เป็นแพ็กเกจจิ้งแบบนี้ครับเฮียทำไงครับ
ครับผมครับ ครับก็สำหรับท่านที่สนใจอยากจะได้ซิโก้เคสตรองโปรไปฉีดนะครับ ก็สามารถติดต่อมาได้ทางแฮปปี้การเกษตรชาแนลทาง YouTube ของอาจารย์ขวัญชัยนะครับ
ครับ
แล้วก็สื่อออนไลน์ที่เป็นแฮปปี้การเกษตรทุกชนิดเลยไม่ว่าจะเป็น Facebook TikTok Line ID แล้วก็ที่หน้าร้านไทยเจริญพาณิชย์บ้านท่าแห่อำเภอของชัยจังหวัดกาฬสินธุ์ครับผม
ครับเฮียหนึ่งชุดสามารถใช้ได้เท่าไหร่ครับพื้นที่ครับเฮีย
หนึ่งชุด แนะนำให้ใช้ถึง12ไร่ถึง14ไร่ได้เลย
ครับผม
ครับหนึ่งชุดนะครับ
อ้าวนี่ครับสำหรับชื่อชุดว่า
ซิโก้เคสตรองโกรครับ
ซิโก้เคสตองโกครับ 0899428684 ครับ ทั้ง ID Line และก็หมายเลขโทรศัพท์นะครับ เอาโทรศัพท์ประสานมากันก็แล้วกันนะครับผมสำหรับแก้ปัญหาเรื่องของข้าวออกรวงไม่สุด และออกไม่พร้อมกันนะครับ เอาสำหรับวันนี้ครับ ผมพร้อมกับเฮียอุ๊ดนะครับ ขออำลาพาจากพี่น้องปองปายไปเพียงเท่านี้ครับสำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม
ซิโก้เคสตองโกครับพี่น้องครับพี่เนาะ